สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือบั้งไฟตะไลล้านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบั้งไฟตะไลล้านนะครับ อันนี้ก็ขึ้นแล้วครับพี่น้อง คือการจุดเรื่อยๆนะครับ ก็จุดไปเรื่อยๆครับ ทีมนี้กำลังยกบั้งไฟไปอยู่ครับ เราไปดูบรรยากาศสดๆกันเลยนะครับ อันนี้กำลัง
นำบั้งไฟหางขนาดเล็กเข้ามาในบริเวณนะครับ
ยกไปจุดนะครับ
ขอความร่วมมือท่านรีบออกนอกพื้นที่และมามอบบั้งไฟหางของท่านไว้ที่กองอำนวยการด่วนนะครับเราจะไม่อนุญาตให้ท่านนำบั้งไฟหาง
ผู้คนมาเยอะเลยครับ ปีนี้คนมาดูบั้งไฟ
เข้ามาในบริเวณงานโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะเพื่อเป็นการป้องกันนะมีคนจุดแล้วบั้งไฟหางของท่านอาจจะไปที่ชนวนบั้งไฟตะไล
ตะไลล้านกุดว่าเยอะมากเลยครับ โอ้โหคนเยอะมากเลย พี่น้องเอ๋ยสังเกต สังเกตล่มนะครับพี่น้อง คนมาดูเยอะมากเลยครับ
อาจารย์ดอนบ่ได้เหี่ยวมาสามมือแล้วเพิ่นว่าผู้ใด
ไปแล้วไปดูใกล้ๆกันครับ
เหี่ยวเนี่ย
อันนี้รอเตรียมการจุดนะครับ
ข้อมูลของบั้งไฟบ้างนี้นะครับความยาว
ดูพี่น้อง
เส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วครึ่ง ความยาวเส้น
การจุดแล้วนะครับ
เหนือสอง
พี่น้อง
บังกล้องบังกล้อง
นะครับทีมนี้ ไปเราไปดูวิธีการติดตั้งนะครับ
เทพเราเหนือในร่มกลางสมบูรณ์นะครับ ต่อไปบุตรผู้น้อย
ตามหาน
เข้าเลยนะครับบุตร
ทีมงานของบุตรผู้น้อยนะครับ
ตามด้วยเทพที่หกเหินฟ้า
เฮ้ยเขาจะทำคอนเทนต์อยู่เนี่ย มึงเสื่องเลยวะ
ทำท่าดีใจให้หน่อยเด้อ
ครับผม
เออ
โอ้โห
ไปเราไปดูการติดตั้งเลยครับ
ที่สามสิบเก้าคุณชัย ทำเวลาได้ สี่ร้อยสิบสามจุดสามแปดวินาที
กุดว่านี้ไม่ได้ดังแค่ระดับประเทศนะครับระดับโลกนะครับ นี่ครับ
ห้างดีห้างดี เดี๋ยวมันไปตั้งกระดก
โอ้หนักเด้อครับ มาหับไหม มาปีนแน่นี่
เอาครับ
ปีนปีน
ดูได้เลยครับพี่น้อง ผู้คนหลังมาชมบั้งไฟตะไลล้านกุดว่าของเรา
นะคะห้างหุ้นส่วนจำกัด
ขึ้นชื่อระดับโลกแล้วนะครับ
สนับสนุน สองพัน บาท
เอาตั้งห่างใด
เครื่องเขียนแล้วก็
เอาห่างใด
สำนักงานทุกชนิดนะคะ
ที่เลือห้างน่ะ
ส่วนจำกัดฮักโฮมดีไซน์
เร็วเร็วนัก เร็วเร็วเร็วนักนะ
โอ้รอห้างอยู่ครับเร็วเด้อเร็วเด้อ
และสหกรณ์การเกษตรให้การสนับสนุนสองพัน
ยืมยืมเพื่อก่อนก็ได้
อ่า
พี่ต้องเก็บเพราะที่ต่อไปที่เฮาห้างเย็นมาแล้ว มังเก้ามังเก้ามังเก้า
กุฉินาราย
มังเก้าเลย
ให้การสนับสนุน
เอาไปเทียบมังเก้าเลย
อ่ะ
และต้องขอขอบคุณ
ไปแล้วครับ
นายวัชระวรบุตรปลัดเทศบาล
ทางเลือกเนี่ย
นายกเทศมนตรี
ทางนี้บ่
ตำบลกุดว่า กำนันบัญญัติอัชนาผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนทุกท่านพร้อมกับประชาชนทุกท่านนะคะที่ ร่วมแรงร่วมใจจัดงาน
โอ้ยจับยามาสาเขา
บุญบั้งไฟตะไลล้านขึ้นมา
บ่ลุงรับ ถ้าจุ่มเจ้ามีมาไอ้กับมีคารับเดี๋ยว รับไปเพื่อทั้งนี้ที่ความ
ครับเด้อครับเด้อ
สรรงบประมาณมาสนับสนุนงาน
เอากลับกล้วยมา
วัฒนธรรมผู้ไทยบุญบั้งไฟตะไลล้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
อันนี้หัวอันนี้หัวนี่
หมุน
เดี๋ยวเราทำการติดตั้งเสร็จ เดี๋ยวผมจะ
ที่กำลังเข้าไป
ติดตั้งกล้องไว้นะครับ ดูใกล้ๆชัดๆกันเลยนะครับ
มีชื่อว่า
ว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับ
ชื่อบั้งไฟว่าบุตรผู้น้อย ความยาวของบั้งก็สามเมตร ปากกระบอกสี่นิ้วครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกไปยกไป
ความยาวของร่ม ไม่กำหนดเพราะว่างั้น สูตรดินประสิว หนึ่งสองสามสี่
สูตร
ผ่านไม้แห้ง
นั่งนั่งหมุนหมุนตั้งนั่งหมุนตรงนี้ ตั้มพี่ตั้ม
ผู้ให้การสนับสนุนหนุ่มเกาหลีวายร้าย นายเพิงกาลาว่าเจ๊หวานขาข้าว สอสุรพรฟาร์ม
เอาเลย
เจ๊น็อตผลไม้ซิ่ง
โอเคอยู่เนาะ
แล้วก็รุ่น
นี่ครับเรามาลุ้นด้วยกันนะครับ วิธีติดตั้ง
ขอกูดิหมู
ฮะ
กู
กูบอกเดี๋ยวเดี๋ยวกูแล้ว เดี๋ยวกูแล้วเดี๋ยวนะกูแล้วผู้สนับสนุนกู
สถิติปีที่แล้วไม่มีนะครับน้องใหม่
น้องใหม่แต่ใจละ
อ่า น้องใหม่ไฟแรง
ในใจกูอยู่แล้ว
เอาผู้ประกาศเพื่อนเรือไปไป
ราคาคุยถ้าขึ้นไม่ลง ท่านควรจะเอาเมียเพราะว่างั้นนะครับ เจ้าพ่อน้องเมีย
เอาเฮ้ยอยู่วะ
กลัวประสงค์นำ
เพื่อได้เงินเหรียญบาทนี่ บาทหนึ่ง
ก็ เทพวิหกเหินฟ้าก็จ่อเขาเลยนะครับเทพวิหกเหินฟ้า
มาบ้างนี่
ตามด้วยลูกชายล่า
ได้ไป ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดนัดนัดจะบอกนะ
จากบ้าน จากบ้านสรุปนะ
ท่านทองอินทวีโชตินะครับ
เอาอันนี้เต็งกัน
สนับสนุนทุกที่
เออ ขี้ตมไม่มีเลยเนาะ เออ
บุญบั้งไฟ ของเรานะครับห้าพันบาท
เรามันพี่มันเล่นปกติอย่าหายอะไรกันหาย
และ ปีหน้าท่านก็จะบริจาคอีกหนึ่งหมื่นบาทท่านว่าอย่างนั้น คู่บ้านคู่ครัวนะครับ
โอ้ มันมีลงเลยนะมันคือมี
กำลังเตรียมทำการติดตั้งนะครับ
ก็เห็น
ต้องเตรียมการดีๆนะครับ
ลำดับที่
หนึ่งเดียวในโลกนะครับ
หายหายลงเฟซเลยเพื่อนหายหายหายลงเฟซเลยคุณแล้วด้วยไปคอมเมนต์
เอา
ยังไปตอบ
เออไปตอบเอง
ให้ให้ตรงๆเลย
หายเลยหายลงเฟซเลย
บางนี้นะเขาไปเบิ้งเด้อบางนี้นั่น
แท็กได้แท็กได้ครับแท็กได้
บางนี้เขาไปเบิ้งแน่บ่ได้ย่อเด้อบางนี้นั่น
หายเลยหายเลย
เอาไปทำไมกูจี
จะรูปก่อนบ่ถ่ายรูปก่อนบ่ถ่ายรูปบ่
นี่แท็กมาเลยครับที่รักกับผมละเมอครับ
ไป
ไปไปไป
บ่ถ่ายรูปที่ระลึกบ่
ครับแล้วแต่
เอา อ๋อนั่นแหละ หนึ่ง หนึ่งสอง เอาฮือสุดยอดครับขอบคุณครับ เอาละครับ
อีกนะครับบั้งไฟแต่ละล้านครับ
เออ
มีอีกครับมีอีกครับ
มีทุกปีนะครับหนึ่งเดียวในโลกนะครับ เอาเราไปดูการจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
มีท่านผู้ชมแจ้งมาว่า บั้งไฟตะไลที่อยู่บนท้องฟ้าอยู่สองบั้งกำลังทะเลาะกันว่าใครจะลงก่อนหรือใครจะลงหลัง ช่วยผมตัดสินด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ล้ำเขต
เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ
ธงแดงลงไปด้านหน้ากองในการเป็นจำนวนเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวบ้างนี้สดๆกันซิงๆเลยนะครับ
ขอแจ้งว่าท่านกำลัง เข้าไปสู่ในจุดเสี่ยงสูงนะครับ ในความอนุเคราะห์จากค่ายมณฑลทหารที่ยี่สิบสามค่ายศรีประชินจังหวัดขอนแก่นนะครับจะไปบริการท่านถึงที่ขอความร่วมมือด้วยนะครับให้ท่านเลื่อนหรือกลับเข้ามาจุดที่ปลอดภัยนะครับ และบริเวณถนนไหลทางครับถนนใหญ่ทางคอนกรีตไปที่ลานจุดท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไม่ใช่เจ้าของช่างบั้งไฟขอความกรุณาท่านได้เคลื่อนออกจากบนถนนด้วยโดยด่วนขอบคุณครับ
ครับสัญญาณไฟมาแล้วครับ จะจุดนับบัตรต่อไปนี้นะครับ ลำดับที่สี่สิบสองมีชื่อว่า บุตรผู้น้อยจุดแล้วครับท่าน